คุณผู้ชมครับมากันที่ชุมชนทั่วไทยบ้างครับจะพาไปรู้จักกลุ่มชาติพันธุ์ไทโยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในหลายกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดสกลนครครับที่อพยพมาจากประเทศลาวสมัยรัชกาลที่สองนะครับกลุ่มชาติพันธุ์ไทโยนั้นก็บอกว่ามีวิถีชีวิตและเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจครับติดตามครับกับคุณยุทธนาอินทศรอยู่ที่จังหวัดสกลนครครับ
คุณสัตคุณคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครจะพามาทำความรู้จักอีกกลุ่มชาติพันธุ์ชาวบ้านที่นี่เรียกตัวเองว่าชาวโย้ยพวกเขามีชีวิตชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติและยังคงรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมไว้อย่างเข้มแข็ง ติดตามในรายการวันนี้ครับ การฟ้อนรำด้วยท่าทางอ่อนๆช้อยทั้งหญิงชายประกอบจังหวะเสียงดนตรีที่สนุกสนานเป็นกิจกรรมแรกที่บ่งบอกตัวตนชาวไทยโย้ยอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเพราะท่ารำส่วนใหญ่ดัดแปลงมาจากกิจวัตรประจำวันทั้งการหุงหาอาหารเก็บผักเก็บฟืนอาบน้ำแต่งตัวหรือแม้กระทั่งการเคี่ยวพาราสีระหว่างหนุ่มสาวซึ่งท้องถิ่นและกลุ่มเยาวชนที่นี่ยังคงร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีและพยายามเผยแพร่ศิลปะทางวัฒนธรรมให้คนภายนอกได้รู้จัก เสียงดนตรีที่สนุกสนานแต่แฝงด้วยเสียงทุ้มหนักทุ้มเบาจากกลองเลงซึ่งเป็นเครื่องดนตรีเพียงชิ้นเดียวอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวเผ่าโย้ย ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโดยกลองเลงทำจากไม้ประดู่มีลักษณะเป็นกลองสองหน้าหุ้มด้วยหนังวัวหรือหนังควายส่วนใหญ่จะใช้ตีในงานบุญมหาชาติหรืองานบุญต่างๆ เวลาตีจะใช้ไม้หามสองคนหันหน้าเข้าหากันตีคนละหน้าไปตามจังหวะเสียงเพลง
สิ่งที่จะดึงให้เยาวชนหรือว่า ความเป็นชาติพันธุ์นี้มันหดหายไปนะครับก็เลยอยากจะ ฟื้นฟูขึ้นมานะครับโดยการที่จะปลูกฝังในระดับเยาวชนนะครับซึ่งเป็นนักเรียนระดับ อนุบาลแล้วก็ประถมนะครับทั้งการ เล่นดนตรีนะครับการ ฟ้อนการรำแม้แต่การ พูดการสื่อสาร
พิพิธภัณฑ์ห้องแสดงวัฒนธรรมไทยโย้ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่บันทึกเรื่องราวของกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อสะท้อนถึงรากเหง้าในอดีตมีทั้งเครื่องมือเครื่องใช้และการหาอยู่หากินที่เรียบง่ายรวมทั้งการจำลองวิถีชีวิตของบรรพบุรุษที่อพยพมาจากประเทศเพื่อนบ้านก่อนลงหลักปักฐานเป็นชาวไทยโย้ยอำเภออากาศอำนวยจนถึงปัจจุบัน
วัฒนธรรมนำการพัฒนาเป็นกลไกหลักในการพัฒนาในการที่นำวัฒนธรรมมาเป็นตัวจุดขายเพราะเรามีอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์เดียวในความเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นไทยโย้ยตรงนี้ ซึ่งเราก็ประสานร่วมมือกับทางชุมชนโรงเรียนนะครับบ้านวัดโรงเรียนด้วยกันในการจัดทำโดยเฉพาะ นำศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานี่เป็นตัวชูโรงหรือว่าเป็นตัวที่จะกระตุ้นนะครับเราเดิมเราใช้ชื่อว่าคณะโย้ยสามวัย มีคนกลุ่มวัยต่างๆวัยเด็กวัยทำงาน นะครับวัยรุ่นนะครับแล้วก็วัยผู้สูงอายุมาทำกิจกรรมร่วมกัน
ชาวไทยโย้ยในวันนี้ยังคงใช้ชีวิตพึ่งพาธรรมชาติเหมือนเช่นบรรพบุรุษยังคงทำนาและประกอบอาชีพการเกษตรเป็นหลักรวมทั้งยังถือฮีตสิบสองคลองสิบสี่เหมือนเช่นคนในภาคอีสานจังหวัดอื่นๆซึ่งแม้ปัจจุบันวัฒนธรรมภายนอกเผ่าจะเริ่มกลืนวัฒนธรรมท้องถิ่นแต่เขายังเชื่อว่าวิถีไทยโย้ยยังจะได้รับการถักทอจากรุ่นสู่รุ่นอย่างเข้มแข็ง
ส่วนหนึ่งก็เป็นการ การไปร่วมกับชนเผ่าอื่นนะอย่างโซ่อย่างแสกผู้ไทยงานผู้ไทยโลกนี้ทางเทศบาลก็ได้รับหนังสือให้เชิญไปร่วมกิจกรรมเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันนะซึ่งเป็นการเผยแพร่ของโย้ยไปในตัวฮะ ถึงวันวันไทยโย้ยที่เราจัดขึ้นหกค่ำเดือนหกเราก็เชิญเผ่าพวนไทยพวนหรือว่าไทยโซ่กุสุมาหรือว่าไทยยอที่อยู่บริเวณใกล้เคียงในจังหวัดสกลนครมาร่วมงานนะเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันนะซึ่งเป็นการเผยแพร่ไปในตัวว่า วัฒนธรรมของเผ่าโย้ยก็ มีตัวตนและเป็นอัตลักษณ์ของชาวโย้ยให้ประชาชนในเขตเทศบาลสกลนครหรือว่าเมืองจังหวัดสกลนครหรือว่าในเขตเทศบาลได้รับรู้
ชาวไทยโย้ยบ้านอากาศ ตำบลอากาศ อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร อพยพมาจากบ้านหอมเท้า สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สมัยรัชกาลที่สอง เนื่องจากต้องการแสวงพื้นที่ทำมาหากิน โดยอพยพข้ามแม่น้ำโขง มาตามแม่น้ำศรีสงครามและแม่น้ำยาม ก่อนตั้งถิ่นฐานบริเวณที่เรียกว่าบ้านม่วงริมยาม ปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภออากาศอำนวย ซึ่งเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก จึงทำให้ชาวไทยโย้ยได้ลงหลักปักฐานจนถึงปัจจุบัน